สวยน้อง นี่ไงสวนสนามไปก่อนมาดิ เวงเวงเวงถ้าเป็นไม้ปล่อยปล่อยกู
I have I have ซี พี ยู เบอร์หนึ่งต้องมาที่นี่ I have I have ชุดนงชุดนอนชุดของประกอบ I have I have I have อยากเร็วอยากลื่นอยากไหลอยากโหลดก่อนใคร I have I have I have ซี พี ยู
ไปตีเด็กอื่นปะไปปะกูพาไป
ไปดิเมื่อกี้ผมเพิ่งตายไปอ่ะ
ไป ไปตายที่ไหนมา
บูอ่ะเป็นรอยอ่ะ
ก็มึงมันโง่ไงเนาะใช่เหรอบูมันเยอะเหรอ เอางี้เราไล่เก็บตัวหลุดน้องเราอย่าไปโง่บวกเดียวเดียวดิบวกเดียวเดียวมันมีสองสามสิบมึงมีตัวเดียวมึงก็แพ้ดิวะน้องมึงมันโง่จังวะ
เป็นรอยอ่ะ ไอ้ผมผมไหวผมไหวผมได้ตัวหนึ่งผมคุ้ม
โอเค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 ได้ตัวหนึ่งเองคุ้มใช่ไหมล่ะ
ใช่คุ้มคุ้ม
เออเออเดี๋ยวพี่
ตอนมี airdrop มาเป็นรอยอ่ะบูอ่ะ
โอ้โหแต่พี่ไหวอ่ะพี่กับเองมันไหวอยู่แล้วเว้ย
อ๋ออย่าปัญญาอ่อนครับมันเยอะ
อะ ฮะ
ไม่ได้ส่งดาวนานละห้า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 
อ่ะโทษทีโทษทีเมื่อกี้ด่าลุงเข้ามา
เอ้ยขอบคุณครับผ
ห้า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 
ม ไม่ไม่แล้วมึง
เดี๋ยว
ห้า
แล้วเมื่อกี้มึงด่าใครปัญญาอ่อนเนี่ยมึงด่ากูหรือเปล่าเนี่ย
ด่าลุงข้างบ้านครับเดี๋ยวพี่ระวังด้วยนะเสียงรบกวนผมมันเยอะมันจะมีเสียงพวกกบอ่ะ
เอ้ยฮะมึงพูดอะไรนะน้องมึงลงมาดิ ไอ้เชี่ยนี่แหลมเกินไปละ
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นครับใจเย็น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 
อย่าแหลมไอ้สัตว์ เฮียมึงอย่าแหลมดิน้องอย่าแหลมเข้าใจปะถ้าแหลมมันเดี๋ยวโดนกูเหลา
ใช่หรอ
แม็กมึนไอ้สัตว์เอ็กแม็กวิ่งสามร้อยเลยเหรอเออไอ้น้องเอ้ยแป๊บนึงกูกูกูใส่หมวกกันน็อกแป๊บนึง
เดี๋ยวผมลบให้
ใส่หมวกกันน็อกก่อนไอ้เหี้ยความปลอดภัยเราต้องมาก่อนน้อง
ไปไหนอ่ะ
ไปบูดิครับรออะไรอ่ะ
อ๋อโทษทีโทษที
เออมันจะมีคนหรือเปล่าเนี่ย
ไปไปไปเข้าไปเลยเข้าไปเลย
วิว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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมันมากันเป็นรถบัสเลยเหรอเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอตั้งลำก่อนไอ้เหี้ยตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อนน้อง
ยี่สิบหนึ่งก็ไหว โอ้ย
เมื่อกี้กูเสียทรงนิดหน่อยว่ะไอ้เหี้ยมันถือไม้ลงมาเลยมึงมีไม้หรือเปล่าเนี่ย
มีมีหมดอะมีทุกกระบุดอ่ะ
ใช่เหรอ
เอาเลยไอ้เชี่ยนี่หลุด
เฮ้ยน้องเอาเลยน้องน้องเอาเลยมึงลุยเลยมึงลุยเลย
เปิดให้ดูหน่อย
เฮ้ยไอ้น้อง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 ขึ้นมาก่อนน้องน้อง
ไปควัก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 ผิดสูตรควักผิดสูตรเอาใหม่โอเค
อุ้ยขอเปิดให้ดูหน่อยได้ครับมึงมึงขึ้นมาดิมึงขึ้นมาดิน้อง
เอาไป go go go
เออ เออเฮ้ยเอาเอาเฮ้ยกูโดนยิงกูโดนยิงกูโดนยิง
อีควาย
กูโดนยิงกูโดนยิง
อะไรครับ
กูโดนยิงน้องน้องขับรถมันไปเลยน้องกูไปก่อนนะเว้ยน้องน้องเจอกันเว้ยน้อง น้องขึ้นมาน้องไปไปน้องน้องว้า ไอ้เหี้ยเกือบตายสัตว์มันมีปืนเอ้าไอ้เหี้ยมันยิงเพื่อนกูกลางอากาศเลยน้องไอ้เหี้ย
อย่าไปยอมห้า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 
แป๊บนึงแป๊บนึงมันเยอะเกินมันเยอะเกิน ไอ้เหี้ยขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนมึงขึ้นมาก่อนไอ้เหี้ยมาหนึ่งให้สองมีของให้สิบไปไว้น้อง ไอ้เหี้ยเยอะเกินมันมีปืนด้วยไอ้เหี้ย ทำเป็นเล่นไอ้สัตว์เมื่อกี้เขาตายอ่ะ ไอ้น้องมึงว่าเราไหวไหมเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมึงเกือบ
ไหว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 
เมื่อกี้กูเห็นมึงซ้ำแพ้น็อกถือศอกซับรับกลางอากาศเลยอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงตั้งลำก่อน
เออตั้งลำก่อนเออ
แป๊บนึงแป๊บนึงตั้งลำก่อนตั้งลำก่อน
เออโอเคโอเครีบตั้งลำน้อง
จะตายแหละไม่ตายแหละอยู่อ่ะ
เออแล้วมึงมียากี่อันเนี่ย
มีร้อยกว่าอันอ่ะเว้ยมันมันตามมาเอฟซี
แบ่ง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 โอ๊ยไอ้เหี้ย
ตัวน้อยมาแล้วน่ะเฮ้ยทำไมปั๊มนานจังอ่ะ
ใจเย็นมันไม่เห็นเรามันไม่เห็นเรา มันไม่เห็นเรา น้องกูเอามาเอามาให้กูสิบอันก่อนกูยังไม่ได้เติมกูไม่มีอ่ะ
ไม่เอาไม่เอากูไม่ให้กูไม่ให้
อ่าได้ไอ้เหี้ยนี่แค่นี้ห่วงกูโอเคโอเคเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไอ้เหี้ย
เอาได้ได้โอเคโอเค sorry sorry เลขอะไรอ่ะ
เลขเนี่ยเลขเลขสี่สามสามอันนี้เหมือนแผนฟุตบอลเลยเนี่ยสี่สามสามไอ้เหี้ยแต่เมื่อกี้มันเยอะจริงมึงเห็นป่ะมันตามพวกอย่างไปเลย กูว่าถ้าเราเอากับโรงเรียนนี้เราแม่งไม่ไหวว่ะกูว่าเราต้องไปโรงเรียนอื่นน้องเราจะไปโรงเรียนไหนดี
จริงจริง จริงน้องจริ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 งน้องพูดถูกเออเออเออโทษทีโทษทีโทษที
ไม่ไม่กูเป็นพี่มึงไอ้สัตว์ตอนเนี้ย เดี๋ยวกูอืม
เออเออยายใจเย็น
ไปไปถือว่ามึงให้ของกูไปไปเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเราเราเก็บตัวหลุดเราเก็บตัว
โอเคโอเคไป thank you
หลุดไปเออแต่นี้เรียนภาษาอังกฤษแล้วนี่พูดอังกฤษเป็นแล้วหรอแล้วเนี่ย
เจงครับ
เออไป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 ขึ้นมาขึ้นมาน้อง
ไอโดนโดนหลังเข้าโดนโดนโดนไปไปไปก่อนไป
เฮ้ยเอาเลยน้องมึงเอาเลยมึงเอาเลยมึงหยงทุนใส่มันเลยมึงหยง
กนมรำคำคอ
ก่อนไป
ตั้ง
ขีด
ก่อน
ลำตั้ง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 ลำเสร็จแล้ว
ล่างขีดคอเจอสอา
เออตั้ง
ตั้งลำเสร็จแล้ว
นก
ลำมันเอ้ยมันยิง
แน
เฮ้ยเฮ้ยมัน
มันยิง
งแงงกงกอขีดล่างคกแงคกหีหี
มีปืนมันมีปืนมันมีปืนหนีหนีมึงหนีมึงหนี
หนีก็เชีย
มึงหนี
หีส
อะไร
หนีหนี
พงพ
บ้า
เอ้ยเอ้ยมันยิงกู
กตกกรุตยนนนะขับ
แล้วเราก็วิ่งหนี
เอาดิเอาดิ
รกคกหัน
แม่งดิ
เร็ว
ระจัก
เออเอาเอาเอากับ
เร็วเร็วเร็ว
เวทีนก
แม่งเลยเอากับแม่งเลยมึงเอา
เร็ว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 
นกหลีนกคกนิเบ้คกเยริ่งแยงงาวีใหญ่เรเดรถสนุก
กับแม่งเลย อุ้ยโอ้โห ไอ้เหี้ยกูหนีก่อนไอ้สัตว์มันยิงเฮ้ยน้องมึงพิมพ์อะไรเนี่ยน้องไอ้เหี้ยโอ้โห
ไอขีดเนเพก็
โอ้โห ไอ้สัตว์เอ้ยคือแบบมันมันคือแบบมันมันลุมน้องกู เอาคือมันลุมน้องกูไอ้สัตว์แป๊บนึง นี่ไงสัตว์น้องกูไอ้เหี้ย เออน้องเออน้องกูมันเอาไอ้เหี้ยเอาดิ ไอ้สัตว์สวยน้องสวยสวยมึงทำดีเว้ยน้องมึงทำดีมึงทำดี
ทรงมีปืนทำทรงเนี่ย
มึงทำดีเออเออสวยน้องไอ้ควายเหมือนเก่งไอ้เหี้ย
เออไปไปไปกลับกลับ
ไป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 เบิกไปเบิกรถในโรงเรียนมันเลยไปไปไปมันมีไม่กี่คนหรอกไปน้องไป
ไปไปไป
เร็วไอ้เหี้ยไปไปไปไอ้เหี้ยไปไปไปไอ้เหี้ยเราไหวไอ้สัตว์มันขโมยรถกูไปแล้วไอ้เหี้ยนั่นน่ะมันมึนจังวะ น้องน้องไปไปเออน้องแป๊บนึงไอ้เหี้ย ตามมาตามมา
เอาเอาด่าผมเฉย
มีเป็นร้อยเสียงรถอ่ะอุ้ย
เฮ้ยมาอีกแล้ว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 
มีเป็นร้อยมีเป็นร้อย
เดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูเองถ้ามันลงมาเดี๋ยวกูเองไอ้เหี้ยเนี่ย
เฮ้ยมาแล้ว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 โดนมาแล้ว
กล้าไปสัตว์มึงกล้าไปไอ้เหี้ย เอารถกูมาไหนสัตว์ไม่อยากโดนตีนอ่ะ
คุยกับใครอ่ะ
ไอ้เหี้ยแม่ง เฮ้ยน้องกูเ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 อง เฮ้ยเอ้ยเอา
เองอ่ะโง่อ่ะ
เอ้ยเอาน้องน้องเอ้ยอะไรเออสวยน้องกูอุ้ม
อะไรอะแค้นผมหมอแค้นผมหมอสภาพไอ้เหี้ยสภาพไอ้สัตว์ดีเลย
ไอ้เหี้ย เออเออเออไปไปไปน้องน้องน้องสู้ไปไอ้เหี้ยกูตายไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกูจะไปต่อยมันแล้วกูโดนไง อู้อะไรวะ ไอ้เหี้ย น้องน้องเออโอ้โหมันตีขี้อย่างเอาเลยอุ้มอุ้มกูกลับอุ้มกูกลับอุ้ยเอาไอ้เหี้ยน้องโดนลุม
โง่ไอ้เหี้ย
เออโอ้โหมันมาเยอะเกินว่ะกูกับน้องกูว่าไม่ไหวว่ะ เหี้ย เอออุ้ยน้องกูโดนต่อยเหี้ยน้องกูมันจะไหวไหมเนี่ยอุ้ยโอ้โหไอเด็กเหี้ยนี่มันมีของว่ะ มันตีเขาตายเอาตายเอาเลยเออมันปั๊มยาเอาหน่อย เอาหน่อยน้องเออวิ่งขึ้นเนินตีเออหัวมันแต่โอ้โห ไอเด็กนี่แม่งแบบมันขี้ร้อยจริงๆนะเนี่ย ทำไปเล่นไปไอ้น้องเอาไว้ให้เอา
เอาไอ้โดนหายไปไหนมาโดนวิ่ง
กูตายกูตายมึงมึงตีเขาก่อนเออมึงสู้เขาก่อนตอนเนี้ย เหี้ยมันเวอร์นะ มันตึงนะมันมันมันเป็นเด็กแต่ว่ามันมีฝีมือนะนี่ทำไปเล่นไปนี่ แทงแทงสวนสนับไปดิ สวนสนับไปดิ เออ เออเออเออแทงมันแทงมันเออโอ้โห
โดนโดนมาช่วยแล้วพี่มาช่วยแล้วโดนไปไปหนีหนีกองทัพก่อนเพนก่อนเพนเพน
เอ้ยเออเอาเออ เอ้ยอ้าวไอ้เหี้ยมึงจะถ่ายผมกูไอ้สัตว์
เออ
เอ้ยเอาอย่าขึ้นรถกูจะไปตีโรงเรียนอื่นแล้ว
ไม่ให้ไป
ดูนี่พี่ดนดูนี่
เอา ไหนไม่ให้ไปล่ะมาขึ้นมาขึ้นมา
เออ กูดูอยู่เนาะกูดูดู
เออเออขับรถดีไว้พวก
ไป
ดูนี่พี่ดน
มึงอะ
ไปตัดทรงอาตมานะ
ดูนี่
ไปเว้ยโชเฟอร์เอ้ยเพื่อนเพื่อนเอาเพื่อนไปด้วยเพื่อนไปด้วยเราน้อยเกิน
ไหน ไอ้หนวดเอ้ยเราไหวเราไหวไปอุ้มไอ้หนวดมาดิอุ้มอุ้มแบบขี่หลังนะซ้อนสามไปเลยไปไปอุ้มมันมา
ข้างหลังอ่ะ เอาไว้ไอ้หนวดตัวไอ้โตไหนวะ
เออไปไปเอาไปเอาไอ้หนวดมาด้วย เอาแล้วไอ้หนวดมันเปลี่ยนชุดทำเหี้ยอะไรน่ะ เด็กสิบขวบมาแล้วอวยพรวันเกิดหน่อยขอให้แบบสุขภาพแข็งแรงครับน้อง ขอไอ้หนวดไปเปล่าหนวดไปเปล่า
ติด มันติดติดติดตอรี่แก๊งติดตอรี่แก๊งไปดิ
โอ้ยหนวดมึงอู้แก๊งปัญญาอ่อนหนวดไรละไอ้เหี้ยไม่ยอมมาอยู่พวกกูไปดีกว่าน้องเราอะ
ผมติดหนี
เหมือนมึงเอาใช่ไหม
เฮ้ยอะเหมือนใครนะ
อ้าว เราไปบุกอินดีกว่าเราไปบุกอินดีกว่าอินน่าจะเอาเราไม่ลง
บุกบุก บุกอินก็เหี้ยอะไรสั่นโรงเรียนเราน้องเดี๋ยวปัญญาอ่อน
เอาโทษทีโทษที
เฮ้ยเฮ้ยมึงเรียกเว้ยชื่นตรงนั้นนี่บอกกูให้หมดเลยมึงมึงวิ่งไปเรียกมันมาแล้วบอกกูให้หมดเลยแล้วมึงวิ่งหนีมา
ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้อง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 มานี่น้องมานี่น้องมานี่น้องมานี่
เฮ้ยเอาดิไอ้ยี่ตัวหลุดตัวหลุดตัวหลุดเอาเลย
เออตัวหลุดตัวหลุดตัวหลุดมึงก็ขึ้นมาดิมึงก็ขึ้นมาดิ
เอาดิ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 ไปดิไปดิไปดิรออะไรอ่ะ
ไม่ไม่ไม่จะใส่ช็อปหรือเปล่ามาก็มาดิสัตว์ก็มานี่ไม่ไม่คูดาวไม่คูดาวเราไหวกับมันเราไหวกับมันไม่ต้องกลัว
เฮ้ยครูดาวครับครูดาว เฮ้ยเราไหวชิวเราไหวชิว
เฮียเราเราไหวเราเราไหวชิวเราไหวชิวก้าวกับมันเลยเฮีย
โอเคโอเคไปแต่เก็บ
เอาเอามันโดนเซิร์ฟนั่นน่ะมันโดนเซิร์ฟนั่นน่ะ
นี่นะ เอามันมามันมา
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุยก่อนทำทำเป็นคุยทำเป็นคุยเขาเรียกอะไรทรงเดิมทรงเดิมน้องใจเย็น
ก็ อีโม
ทำเป็นคุยมึงมึงเก็บอาวุธก่อนมึงเก็บอาวุธก่อนเดี๋ยวกูแทงมันเองไอ้เหี้ยอีโมฟรีตัวหนึ่งเลยนะเว้ย ไม่คืนนี้จะมาหาเรื่องเหรอครับเนี่ยอันนี้จะมาหาเรื่องเหรอครับ
ไม่ก็เห็นขับไปหน้าโรงเรียนผมรอบนึงไม่รู้คนเดียวไหมไง
ไม่ไม่ก็ไม่ถ้ามีก็ถ้าอยากมีก็มาเลยผมให้สามสองเลยมีมีสามให้สองมีของให้สิบ ไอ้เหี้ยโง่ น้องเก็บตัวนั้นดิ เอาเลยเอาเลยมึงลงไปเล่นข้างล่างกับมันเลย เออสวย น้องน้องเดี๋ยวกูเองตัวเนี้ย เฮ้ยเหี้ยไม่โดนไอ้สัตว์ตัวมันวาร์ปมันลำเหรอ เหี้ยแม่งไม่ได้เก่งไอ้สัตว์เลือดยัง
อะไรมี
มีกล่องซ่อมไหมคะ
ไม่มีเลย อุ้ยอ้ำ
มีมีกล่องซ่อมไหมคะ
มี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 ครับเดี๋ยวผมซ่อมรถให้ครับผม
อุ้ยอุ้ยขอบคุณ
โอ้ย
เอ้ย
ไม่รู้เลยใครจองกระถิ่นบ้างสภาพยังซ่อมรถเข้าอยู่เลยอ่ะ
อืม อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมซ่อมให้นะครับผมเป็นช่างอะครับเป็นเด็กช่างเก่าครับผม
อุ้ย ใช่พี่ดนไหมคะเนี่ย
เอ้ยใช่ครับเอ้ยน้องรู้จักชื่อเสียงเรียงนามพี่ด้วยเหรอครับเนี่ย
อุ้ย อุ้ย
หรือแบบโอ้โหได้ยินเสียงน้องแล้วพี่หลงเลยอะครับผม เดี๋ยวพี่ซ่อมให้เดี๋ยวพี่เช็คเครื่องให้อันนี้น่าจะเป็นแบบเครื่อง
อุ้ยขอบคุณมากค่ะ
เครื่องสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุดนิดหน่อยครับผม เดี๋ยวพี่ test ให้พี่ถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้ว
โอเค อุ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ
อืม
คนที่หล่อแล้วก็จิตใจดีอะเนี่ย
โอ้โหน้องอย่าน้องอย่าพูดอย่างนั้นสิพี่เขินนะครับ
โดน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 
โอเคครับขับรถดีๆนะครับคนสวย
อุ้ยขอบคุณมากค่ะ
ถ้าหนูรถพังก็แบบ
สุกนกนะคะ
เอ้ยได้ครับผม
ไว้มาตีได้นะคะอยากโดนกินตีพอดี
เอ้ยเดี๋ยวพี่ตีหนูเอง
เอ้าแต่ตอนนั้นพี่อยู่อ่าบูไม่ใช่เหรอคะ
ค่ะ อ๋อพี่ย้ายโรงเรียนแล้วค่ะพี่แบบอืมพี่เขาเรียกอะไร
ย้ายในร้านค้าครับ
ฮะเดี๋ยวถีบเนี่ย
โทษทีโทษที
โอเคเดี๋ยวหนูขับรถดีๆนะครับผมเดี๋ยวพี่แบบ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ถ้ารถพังก็แบบโทรโทรมาหาพี่ได้นะครับ
พี่พี่พอมีแต่แบบเออ มีมีตังค์ให้หนูยืมไหมอะคะหนูไม่มีตังค์เลย
อุ้ยโอ้โหเงินโอ้โหหนูขัดสนเรื่องเงินเหรอหนูเรียกอะไรบอกพี่อย่างนี้ดีกว่าน้อง
สามเก้าหกค่ะ
โอเคครับผม
โอ้โห
สามเก้าหกเอาไปเลยเฮีย
พี่ตะวันมีตังค์น้อยอยู่ให้หนูยืมไหมคะหนึ่งสี่สี่หนึ่งแปดค่ะ
หน่วยสิบร้อย พันหมื่น ไม่มีน้องเงินช่วงนี้
อุ้ย
โอ้โห
เอ้ยหนูเอาไปเลยครับ
อุ้ย
ห้าแสน
ขอบคุณมากเลย
พี่ให้
หมื่นเลยเห
ค่ะ
พี่ให้เอ้ยไม่เป็นไรครับผมเขาเรียกว่าแบบเป็นคุณค่า
รอ
อุ้ย
ทางจิตใจแล้วกัน
นี่อยากถ่ายรูปคู่ด้วยเลยค่ะพอดีพี่เป็นคนดีมากเลยอะค่ะ
พี่โดนคะ มีไหม
โอ้โหได้ได้ครับน้องน้องอยากถ่ายรูปกับพี่พี่
ไว้
อุ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ
แบบเต็มใจอยู่แล้วครับผม
ขอบคุณสำหรับเงินห้าหมื่นมากเลยค่ะ
ห้าหมื่นเลยเหรอ
ถ้าเบื่อไอ้คันนี้อยากนั่ง เอ็น แม็ก พี่เมื่อไหร่ก็บอกนะน้อง
อุ้ยอือหือพูดงี้
อินแม็ก
อันนี้คือแบบน้องจะถ่ายรูปกับพี่แบบ
เอาอีกแม็กไปเลยครับ
ว่าแบบพี่ทั้งหล่อทั้งใจดีใช่ไหมครับเนี่ย
โอ้ใช่ค่ะหนูแบบ
โอเค
เอฟซีพี่ดนครับ
ภูมิใจมากที่หนูได้เจอคนแบบพี่
ภาพยังบอกลงเบื่ออยู่
โอ้โหหนูแบบมาเจอถูกคนแล้วแหละ
โอ้โห
โอเคงั้นก็หนูถ่ายรูปกับพี่แล้วหนูก็ขับรถดีๆแล้วกันนะครับผม ไปเดี๋ยวพี่ต้องแบบ
นี่ค่ะหนูให้แคปชั่นพี่ด้วยค่ะ
โอ้โหย
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
พี่ต้องดูแล้วนะ
โอเคครับผม
ว่าไงว่าไง
เอ้ยเดี๋ยวพี่ไปดูแคปชั่นแป๊บหนึ่ง
เนี่ยพี่พี่ โอเคได้ค่ะ
อ่า
เป็นไงคะชอบไหมคะ
ยังไม่ได้ดูครับน้อง <laughs> แป๊บนึงนะ <laughs> เฮ้ยคนหล่อรวยโอ้โหหนูก็พูดตรงเกิน
เป็นไง ด้วนอินทร์นี่ใครคะเนี่ย
อ่ะฮะไอ้ด้วนไม่ไม่พี่ไม่รู้จะอ๋อไอ้ด้วนมันมันแขนด้วนข้างนึงอะหนู
อุ๊ยน่าสงสารเขานะ
เฮ้ยไม่เป็นไรครับผมเอางี้ถ้าแบบหนูขัดสนเรื่องเงินเมื่อไหร่อ่ะหนูโทรมาหาพี่ได้เสมอเลยนะ
หนูค่ะหนูขัดค่ะ
ฮะมึงไม่ต้องขัดน้องเดี๋ยวกูแทงทิ้ง
อ่ะ
โอเคเดี๋ยวพี่ไปก่อนหนูขับรถดีๆนะคะคนสวยเดี๋ยวว่างๆพี่ไปหานะคะ
อุ๊ยขอบคุณค่ะ โอ้ได้ค่ะ
โอเคครับ
อยู่กนกนะคะอย่าลืมมาตีนะคะอยากโดนตี
ครับผม ตีอยากโดนตีอะไรครับผม ไปโอ้โหเพื่อนไม่มาสักโตเลยเราก็แม่งก็สี่คนไปเลยมึง
เพื่อนเลย
เฮ้ยรอรอรอ
กลัวอะไรวะ
เราเพื่อนกันดิพี่
รอดิโอ้โหไม่ไหวว่ะพี่
ไหวไหวไปโฉบดูหน้าโรงเรียนดิอู้มึงใจพวกมึงกลัวแม่งกลัวอะไรกันนักหนาวะ
เออพี่
เอาได้
ตายมึงก็รอสองนาทีแค่นั้นแหละโอ้โห
ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะ
ถอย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 กลับล้ำกลับล้ำ
เฮ้ยเอาขันหลังกันไหมนะพี่เอาดิ
กลับล้ำก่อนไอ้สัตว์กลับล้ำก่อน ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวกลัวมันเองเดี๋ยวกลัวเดี๋ยวกลัวมันเองน้องน้องปล่อยเลยปล่อยเลยไอ้
เอ้ยมีมีพี่โดนอยู่ทั้งคนอ่ะมึงกลัวอะไรอ่ะ
เอาดิพี่ชายเอาดิ
เหี้ย สัตว์กลัวแม่งเองไอ้เหี้ยเนี่ย
เอาแม่งดิเอาแม่งดิ
โอ้โห โอ้โหไอ้เหี้ยเอาไม้เอาไม้เอาไม้มาไล่ซัดกูเลยไอ้เหี้ยโอ้เอามันดิเออตีแม่งเลย เฮ้ยมึงเป็นเหี้ยอะไรกับกูหรือเปล่าเนี่ยตามกูไม่อยู่เลยนะเฮ้ย เฮ้ยกูลงแล้วไอ้สัตว์กูกลัวเฮ้ยอย่าขึ้นไปนะเว้ย
มาดีดิเฮียหรือมึงจะหนีไอ้สัตว์
เฮ้ยน้องระวังโดนยิงดิยิงดิ
เดี๋ยว
ยิงดิยิงยิงยิงมันดิเพื่อนยิงมันยิงมันดิยิงมันดิยิงมันดิ
แขน
ยิงมาหน่อยยิงมาหน่อย
ใครใครใครมีปืนยิงมันดิใครมีปืนยิงมันเร็ว
ปืน
สวยสวยสวยปล่อยกูปล่อยกู
สวยสวยพี่
เฮ้ยเพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนมา เอาเลยเอาเลยเออ เอาเลย
เอาไปเอาดิ
กูกลัวแต่ไม้เนี่ยไอ้สัตว์ตอนเนี้ย เฮ้ยผู้หญิงไอ้สัตว์ สวยน้อง
ร่วง
เอาเดี๋ยวดิ นี่ไงสวนสนับไอ้สัตว์มาดิ
ไอ้ขี้โง่ เอาแม่งดิเฮีย
เวงเวงเวงถ้าเป็นไม้ปล่อยปล่อยกู ปล่อยปล่อยน้องน้องระวัง
อ้าว
อะไรอะไร
ตายปะเนี่ย
กระจอกไอ้เชี่ย
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
มันตายยังวะมันตายยัง
กระจอกตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
มานะคะไปเฮีย
หมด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 
เฮียมาดิ
เชี่ยขยะ
ไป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 
มีไหมไม่ไม่ไม่ใจเย็นน้องใจเย็นใจเย็นรอก่อนดูเช็คว่าหมดยังไอ้เหี้ยหมดจริงๆหรือเปล่าเดี๋ยวเหมือนชื่อนี่ไอ้สัตว์
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวชื่อแม่งมาลงนะเว้ยทำไงวะ
เออไอ้เหี้ยไปไปไปพาเพื่อนกลับโรงพยาบาลก่อนงั้นอ่ะไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาล
กนกมาว่ะ
ขนมมาก็เอาแม่งเลยเอาแม่งเลยไหนอ่ะ
แม่งอะไรกระทืบผม
พี่กระหนกมันจะหามผม
ลงมาดิ
ไอติ๋มลงมาดิไอติ๋มลงมาดิ
ใครติด
มึงก็ติดมาบ้าไอ้สัตว์มาดิ
ลงมาดิ
ล้อมดิล้อมดิ
ลงมาดิอ่ะกูไปไอ้เหี้ย
ลงมาดิอ่ะดิเยี่ยมลงมาดิเยี่ยมลงมาดิ
กล้าไหมกูถาม
มันไม่กล้ามันไม่กล้ามันไม่กล้าปล่อยปล่อยปล่อย
เฮ้ยกูกู
เฮ้ยปล่อยกูปล่อยกูปล่อยกู
ไปกูไปกูไปกู
เฮ้ยน้องไอ้เหี้ยกู
มาไว้หมดไอ้เหี้ยมีปัญหาลงมาได้
ตาย
เฮ้ยเอา ไอ้เหี้ยน้องแม่งไอ้สัตว์เอ้ยมึงจะแทงกูหาโคตรพ่อมึงบ่
Так дайте пацанам посчитать потери. Суммы нули погибают на сцене. Снова один, прогуляюсь без тени. Заливаю лик, поцелуй на шее. Эй, эй, как там, правда на.